แคปชั่นขายไม่ค่อยมี แต่ถ้าเจอที่ดินดีๆ เราต้องแนะนำ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่โยพาทุกคนนะคะ มาชมที่ดินแปลงเล็ก ใจกลางเมืองอำเภอสันป่าตองค่ะ แปลงนี้นะคะเหมาะสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยค่ะ ธรรมชาติเงียบสงบแต่ไม่ไกลเมืองนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ สามารถเดินทางได้สองเส้นทางด้วยกันค่ะ สายหลักนะคะ หนึ่งศูนย์แปด ค่ะ สายเชียงใหม่ฮอดนะคะ และอีกหนึ่งเส้นทางค่ะ สายเลี่ยงเมืองนะคะ หางดงสันป่าตองค่ะ ใกล้ตลาดนะคะ เซเว่น โลตัส ธนาคารค่ะ โรงเรียนประถมประจำอำเภอนะคะ ส่วนราชการต่างๆ ใช้เวลาการเดินทางเพียง แปด นาทีเท่านั้นนะคะ ที่นี่ค่ะ บ้านกลางวิว ตำบลยุหว่า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีเพียง สาม แปลงเท่านั้นนะคะ ทางเราขายเพียงตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ใครที่สนใจจับจองที่ดินแปลงนี้ ทักทายแม่โยค่ะ